สวัสดีจ้าแล้วนะข้อสกลจ้านาน่ากับพาลูกมาเพิ่นอยากอาบน้ำนะจ้ะตก ตกน้ำจักหน่อยนะจ้ะ น้ำ วัดเติ้นจ้ะวัดเติ้น อาจสิแนมมาเห็นเลยจ้ะ วัดเติ้นจ้ะ แห้งจ้ะน้ำมันแห้ง นาสิพาไปเมืองเด้อจ้ะน้ำมันแห้งอยู่จ้ะ วัดเติ้นจ้ะวัดเติ้น จ้ะ เป็นเลน อือฮึ อือฮึ เอ๊
Två.
เอ๊ เออ
Mamma, man kan äta de här.
อ่ากันแอดตัน
Nam, nam.
อ่า
Axel, man kan äta de här.
อืม
Jag vet inte.
อืม
Här.
อืม
Man kan äta dem.
เอามาให้ แม่จ้ะ
Nu går jag till vattnet tillbaka.
อือฮะ จะไปน้ำจ้ะน้ำตื้น มันน้ำแห้งจ้ะ มันร้อนหลาย น้ำมันเลยมาถึงนี่ปกติน้ำไปฮอดพู้นละจ้ะ ฮอดพู้นน้ำไปฮอดพู้นละจ้ะ น้ำมันแห้งหนองน้ำใกล้บ้านนั่นล่ะจ้ะ สาวเอลิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ เออ เออ อืม ก็ย่างเล่นน้ำจ้ะ ย่างเล่นน้ำพี่น้อง สาวเอียนอีกกับเอ็นละ สาวเอลินเส้น น้ำ ทราย พาลูกมาเล่นเพิ่นฮ้อนจ้ะ สามีเพิ่นฮ้อนกับลูกชาย เพิ่นลอยน้ำอยู่หั่น หนองน้ำนี่ใกล้บ้านจ้ะย่างเอา ห้านาทีก็ฮอดแล้วจ้ะ เส้นเพิ่นเฮ็ดหยังบ่จ้ะ Rattana ก็ใส่รองเท้าจ้ะ อาเส้นเพิ่นเฮ็ดหยังบุจ้ะ อาเส้น <laughs> แฟลิ้นเพิ่นว่ายน้ำติล่ะ แฟลิ้นว่ายน้ำติลูกล่ะ ตัวอะไรล่ะ เอ้อแฟลิ้น
Mamma, jag måste ta.
พ่อกับลูก พ่อกับลูกเล่นน้ำ สาวเอียดิบ น้องน้ำ น้ำมันแห้งจ้ะ ลูกชายเพิ่นก็ย่างเล่น อืมก็ย่างเล่นจ้ะ อยู่บ้าน อืม อืม ตะเวน สะพาน อืม มันก็เล่นกันจ้ะเพิ่นร้อนหลาย สามสิบพู้น แทดตีนั่นจ้ะเพิ่นร้อน เพิ่นว่าน้ำอุ่นสบายเพิ่นว่ามัน ลูกอ้ายเพิ่นก็ลอยน้ำไหลนอง <laughs> อ้ายเพิ่น ลอยน้ำลอยไหลนอง น่าก็มาเมืองลูกไว้นะเล่นน้ำ เพิ่นก็เล่นน้ำแดดค่ะแดดส่อง สักพักพาสิพาลูกกลับบ้านจ้ะ ลูกสาว เล่นน้ำ <laughs> เดี๋ยววันวันพุธนี่ลูกๆก็ลงเรียนอ่ะจ้ะวันพุธใช่ไหม เออ Onsdag skolan อืม
Hur öppnar man den här?
มันเออพนะไม่ได้มันต้องเอาไปทำให้มันสุกก่อนมันถึงจะเปิดเออพนะเอง
Vänta, vi kan ta en kniv.
อืม อ๋อฮะ อยู่บ้าน
När vi kommer hem.
เออโอเค
En sån där hård.
อืมโอเค มันคือบ่เปิดซั่น ก็สิเอามีดนั่น มันคือบ่เปิดว่าซั่นจ้ะ
Eller gissa vad jag hittar.
อืม อืม เล่นทรายกันจ้ะ
Okej, jag vet.
อ้ายกับน้องไปเล่นทรายกัน ก่อนสิกลับบ้านจ้ะเล่นทรายก่อน มันก็เล่นทราย
Mamma filmar.
อืม
Men vi kommer göra det sist.
อืม
Jag vill sluta röra! Vad tänkte ni göra? Inget. Inget. Alltså, du får inte veta. Nej. Sluta.
หนูจะได้ใส่รองเท้านะเดี๋ยวจะโอกกันแล้ว
Oh.
เอาเล่นสักพักก่อน
Vi kan vi hinner.
อืม
Vi hinner. Erik, sluta sticka ut dina fötter hela tiden.
อืม
Alltså, mm. Erik, sluta då.
อืม
Okej. Sluta sticka ut dem nu.
อืม
Nu så sluta så här för mig.
อืม
Okej. Snart Erik.
อืม อืม
Hörni, vänta. Hörni, det räcker. Okej.
พออาบน้ำมันตกมาแล้วลูกไปลอยน้ำแล้วย่างกลับบ้านจ้ะข้ามทางกลับบ้าน นี่ข้ามทาง นี่จ้ะข้ามทาง กลับบ้าน ย่างทางกลับบ้านจ้ะ ตะเว็นกำลังตกดิน กำลังตกดินจ้ะ สาวเอียดิด สาวเอียดิด
Au! Det till brännässla.
อืมไป เดิน อืมอะไรบ้าน
Mamma.
หลังคาบ้าน <laughs> ไปฮอดบ้านละ
Ja, mamma. Mamma.
ฮอดบ้านแล้วจ้ะ ถึงบ้านแล้วย่างไปพาลูกไป อยากว่ายน้ำจ้ะเพิ่นอยากไปลอยน้ำพาเพิ่นไป มาฮอดบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้ก็สิเก็บของจ้ะใส่รถ ไปบ้านอีกหลัง ไปบ้านใหญ่ น่าก็สิขับรถ ขับรถกลับบ้าน
Oh! Stop it, bro!
น่าก็สิขับรถ จ้า
Jag har bara kalsonger på.
แล้วน่าก็สิขับรถเด้อจ้า
Vänta.
Cat songs. I love cat songs. It's nice. Jag kan känna
เนาะตรงไหนล่ะที่
Är det slöjd?
อาสวะ
Fan vad
อ๋อ
Tryck på bromsen när du
มาเชลบิน
Pappa, ska du lämna stolen där?
อืม
Pappa, ska du lämna stolen där?
Va?
สตูลนั้นเอาไว้ตรงนั้น แหละ
Ja, jag glömde vid stolen. Ja, okej.
Man, man behöver inte det.
Vi får ta det sen.
Alltså dina... Dina leg.
อืม
Den får
Are they nice? Are they big?
Mamma får jag kör. Jag vet inte när. Jag sett mamma kör, kör.
แม่กับพ่อค่ะ ตึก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 นะจ๊ะ ทางลูกตั้ง มองซ้ายมองขวาก่อนจ้ะ
Oh shit. Nej, eller vi får inte skratta. Vi slutar skratta. Vi får inte skratta.
Man låter som att
อ๋อมันพ่อเลี้ยวกันเลี้ยวแล้วเนาะ
Oskar hör du?
ใช่
Nej, jag cyklar in i det.
Nej, backa upp till stugan.
บอแล้ว
Och sen på gång backa upp där.
Vad är den här?
จอดนี่แล้ว
Kör fram där.
บอนะลิงว่าจอดนี่ละ
Kör fram där. Kör fram i hålet där.
Sluta.
Kör fram. Kabi, kabi, kabi.
Egentligen, jag vill gå av.
Ända fram till den bilen. Okej.
Jag är
Nu lägger du i backen. Kolla i backspeglarna.
Oh. Goodbye.
Inte mycket. Inte nej. Kolla framåt också på bilen.
อุ้ยเผาก่อน <laughs> มาถอยบากาจ้ะ
That's long
ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana กับลูกสาวเฮียดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย